พลอยไพลินโร่ชี้แจงคลิปทหารมีไว้ทำไม สู้แรงดราม่าไม่ไหว ลบคลิปไปแล้ว กลายเป็นประเด็นเดือดสุดๆ โซเชียลถกเถียงกันสนั่นหลังจากกรณีที่ YouTube ช่อง pigkaploy ของพลอยไพลิน ที่ปล่อย EP ล่าสุดกับชื่อตอนว่าทหารมีไว้ทำไม EP 1 ตอนลองใช้ชีวิตเป็นทหารชายแดนเหนือ 3 วัน 2 คืน ไทยเมียนมา โดยเป็นการติดตามการทำงานของทหารชายแดนเหนือไทยเมียนมา ที่อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นทั้งเห็นด้วยและไม่ได้เห็นด้วยจนขึ้นเทรนด์โลกออนไลน์ จนต่อมาทางด้านพลอยไพลินก็ออกมาชี้แจงทำนองว่าเป็นความผิดพลาดของตนเองที่ถ่ายทอดออกมาจนเกิดความเข้าใจผิดในหลายรูปแบบ รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องราวทางการเมือง ซึ่งตนได้ตัดคลิปและแก้ปกเพื่อกันการเข้าใจผิดยังไงก็ขออภัยที่นำประโยคทหารมีไว้ทำไมมาใช้ ซึ่งความตั้งใจนี้อยากถ่ายทอดของคนที่ทำงานจริงๆแต่ดูเหมือนชาวเน็ตไม่หยุดยั้งเข้ามากระหน่ำถกเถียงถึงความไม่เหมาะสมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ จึงทำให้ล่าสุดพลอยได้ลบคลิปดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อย